สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนวันศุกร์อะ Garena เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เราลูกค้าว่างๆเล่นเกมหรอกครับผมเขาก็ต้องถมกิจกรรมเข้ามาเพิ่มครับผมนั่นคือขุมทรัพย์สกินจ้าพิเศษครับการันตี1สกินใน299นะเริ่มต้น5คูปองครับสกินใหญ่วันนี้เป็นสกินของwedding day violet นะครับแล้วก็เป็น toxic sting ไอ something นะฮะของเซฟิสนะเซฟิสหุ่นยนต์แหละ cyber core นะ โอเคกิจกรรมนี้อยู่สั้นๆครับผม19ถึง1สิงหานะเดี๋ยวพอเดือนใหม่เขาก็จะเอาสกินเซตใหม่มา ขนตังเราใหม่ครับผม ไปเราต้องอ๋อเดี๋ยวขอดูแล้วก็มีกิจกรรมกล่องสกิน1คูปองนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่สุ่มให้ดูนะ โอเคแล้วก็สกินแบบแพงเกินนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว มีร้านค้าพเนจรด้วยนะครับเดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูแล้วกันมากิจกรรมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนมันก็คือรังผึ้ง9ช่องนั่นแหละแบบหมุนหมุนหมุนสล็อต9ช่องนะครับผม Garena 888ฮัลโหล Garena 888ใส่ไมค์ auto-tune ซะหน่อยใช่เลยนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเลือกอะไรได้ครับระหว่างหินนาคอสกับหินบัตเตอร์ไฟนะ9ช่องวันนี้ครับผม มี ร่มนะครับผมซึ่งอาจจะมาในกิจกรรมวันไหนสัก something นะ โอเคแล้วก็ไปดูกติกานิดนึงครับผมก็มีอะไรต่างๆให้เลือกนะครับแต่ถ้าคุณสกินเลือกเยอะอยู่แล้วก็จะมีลูกแก้วกับหิน EVO 2แบบให้เลือกนะครับผม แล้วก็ราคาก็คือตรงนี้ครับผมบวกแล้วคือเหมือน 1,450 กว่าๆนะเดี๋ยวขึ้นให้ครับผมส่วนตรงแพ็คร้านเนี่ยก็ถ้าใครพอมีคูปองอยู่แล้วก็ 1,118 บาทครับ 1,425 คูปองครับหรือว่าจะขยับอีกแพ็คหนึ่งนะก็คือ 1,260 บาท 1,610 คูปองอันนี้ก็คุ้มกว่านะครับผมก็แล้วแต่เลือกนะแต่ว่าไม่อยากจะเปิดแพ็คใหม่ให้ตรงพอดีเพราะว่าตอนนี้แอดมินงงแล้วก็เสริมนิดนึงครับผมก็คือเวลาเติมเกมร้านผมครับถ้าอยากจะช่วยให้เติมเร็วแล้วก็เช็คง่ายมากขึ้นครับกรุณาใส่ตัวบันทึกช่วยจำนะครับว่าเติมเกม Gor Or For นี้แอดมินจะ love มากนะครับผมแต่ถ้าไม่ใส่ไม่เป็นไร ทางร้านก็จะมีวิธีการเช็คครับแต่ว่ามันบางทีเช็คไม่ผ่านคุณก็อาจจะต้องโดนทางร้านทดสอบอะไร something นะครับให้ดีนะกราบขอร้องตรงนี้ให้ใส่เลยนะครับผมโอเคจะได้เติมเร็วเติมแต่เติมชัวร์เติมอยู่แล้วครับผมแต่เติมเร็วขึ้นนะครับผมเพื่อแบบป้องกันตัวเองว่าฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะฉันใส่ remark ได้อะไรอย่างงี้นะครับผมมา แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมคือเวลาแบบจังหวะคิวเยอะทุกคน ถ้าคือคุณโอนเงินปุ๊บส่ง Open ID ปุ๊บร้านก็จะแบบทำตามคิวนึกออกปะแต่จังหวะที่แบบสมมุติว่าคุณพิมพ์ตามอ่ะแชทคุณจะถูกเด้งไปอยู่ข้างบนไงเหมือนไปต่อคิวใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าส่งสลิปแล้วส่ง Open แล้วเดี๋ยวร้านก็คือไล่เติมนะครับผมแต่ว่าจังหวะคิวน้อยเนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรครับจังหวะแบบ skin ใหญ่ๆเข้าที่แบบอย่าตามเยอะไม่ใช่รำคาญนะครับแต่ว่าตัวคุณเองจะต้องขึ้นไปต่อคิวใหม่แค่นั้นนะครับผมไป วันนี้นะครับก็สุ่มไปนะ9ช่องตึงๆครับผมคิดว่ามันควรจะออกช่องที่8บ้างนะ แต่แบบด้วยประสบการณ์ส่วนตัวจากการสุ่มหลายครั้งมากๆคือกิจกรรมประเภทนี้ผมเหมาสัก 97% ขึ้นไปอ่ะเหมือนดวงดีไม่กี่ครั้งนะครับผมไป <coughs> เริ่มเลยครับผมวันนี้เรามีอยู่ที่ 8,359 ครับผมคุณบิ๊ก เหมือนเดิมขอบคุณพ่อบ้านบิ๊กครับผม นึกอะไรไม่ออกก็ทักไปก่อนพ่อบ้านบิ๊กแล้วมีนายจะเปิดหรือเปล่าอ่ะถ้านายเปิดก็คือจบนะครับผม ไปลุยครับ ตึบเข้าไป skin แตกนะฮะอยู่นะนี่จริงๆตอนเนี้ยคือจบแล้วนะเผลอๆจริงๆผมว่ามาสุ่มแค่ครั้งเดียวอ่ะ ก็แอบคุ้มนะครับเกลือสุดก็ได้ท่าเต้นได้โทเค็นใน5เนี่ยก็โอเคผมว่าโทเค็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณอันละ9คูปองนะเนี่ยสุ่มสัก2ครั้งเนี่ยลุ้นๆยิ้มๆก็ยังพอได้อยู่นะครับผม เอาละ เฮ้ย ไปครั้งนี้มันต้องเจ็บละนะครับผม เอาโหท่าเต้นนะ ไปครั้งที่4โอ้โห รูปโปรไฟล์นะจ๊ะคุณบิ๊กบอกว่ายังไม่มี2 skin เลย โอ้ยตายไป โอ้โหได้ skin ใหญ่นะครับผมแล้วก็พอสุ่ม6ครั้งเนี่ยก็จะได้ไปเปิดไอตัวหีบสมบัตินะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะใจเย็นๆ ไปต่อก่อน โอ้โหล่ม ไปต่ออีก โอ้ย เหมาตึงๆจ้า เนี่ยผมบอกแล้วมันแบบดวงดียากมากอ่ะกิจกรรมแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตราเชิญนะถ้าแนะนำก็คือถ้าไม่รู้ว่าจะเปิด skin อะไรเล่นมาเล่นก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับเผื่อมีกิจกรรมอะไรถูกๆแบบแลกมณีอะไรเงี้ย ก็ไปแลกอันหนึ่งแล้วมาเปิดรับอีกอันหนึ่งได้นะโอเคแล้วก็อย่าลืมรับหีบสมบัติทางนี้ด้วยนะจ๊ะก็ ของแถมก็แอบดีนะถ้าใครที่ยังอีโวไม่เต็มนะครับผมไปหลังจากรับครบแล้วครับผมก็ reset ได้ด้วยนะใครอยากจะเอา2 skin นะครับผมไม่ต้องแสดงข้อความนี้อีก นี่ก็ reset กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเลือกอะไรก็ว่าไปนะครับผมก็จะมีตราอัญเชิญเหมือนเดิมนะ โอเคก็ คือมันก็ไม่ได้แพงไม่ได้ถูกราคากลางๆ จะสะสมก็สะสมได้ครับ มันก็อยู่ที่มัน 1,100 บาทอ่ะ 1,100 กว่าบาทอ่ะ 1,200 เต็มที่ก็ 1,200 1,300 อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนครับ ถ้าได้มาแล้วเล่นก็คุ้มแน่นอนครับผม แต่ถ้าได้มาแล้วดองไว้มันก็คือแค่ของสะสมอ่ะ คุณจะเอาเงิน 1,000 บาทไปสะสมในชุดในเกมก็แล้วแต่ หรือว่าคุณจะเอาไปลงทุนไปซื้อประกันไปซื้อกองทุนไปซื้ออะไรต่างๆ ลงทุนในชีวิตก็จะดีนะ นะครับผม แต่เนี่ยพูดแล้วสะท้อนดูตัวเองเลย โอ้ นะครับผม เจ็บปวดนิดหน่อย อ่ะไป โอเค อันนี้ได้เป็นตราอัญเชิญทั้งหมดนะครับผม นี่ ไปที่กระเป๋ากันจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือยังขาด1อันนะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตแกะมาเลยนะครับผม
I am my own master.
โอเค I am Omaster นี่คือคุ้มมากนะ ถ้าแบบนี้ แล้วก็สกินอันนี้ยังขาด2อันครับผม แกะคัมภีร์แดงก็แอบเศร้าเลยนะ โอเค นี่อันนี้แบบเขาเป็นสายดองตราอัญเชิญนี่ อันนี้ถูกต้องนะ ดองเป็นแบบนี้ไว้นะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้า ID อีก ID หนึ่งไปสุ่มร้านค้าพเนจรนะครับ นี่แล้วก็เข้ามามันจะมีกิจกรรมนี่อยู่ด้วยนะครับผม ก็ใครเพื่อนเยอะก็ได้เปรียบนะครับผม ใคร ID เยอะอะไรเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าแบบใครมันอยู่ที่ใครว่างทำอะครับผม นี่ก็สามารถ refresh ได้ด้วยนะ ไหนขอลอง refresh ฟรีดิ มีอะไรอีกให้มั่ง อ๋อ ก็ทั่วไปครับผม อ๋อ ก็มีลอริออนนะ มีราสนะครับผม ไหนอีกทีหนึ่งสิ โอเค ก็ skin เดิมๆนะครับผม เอาข้างบนจะเป็น legend นะครับผม อ่ะ เลือกไปแล้วกัน อีกทีหนึ่ง ถ้าใครไม่รีบนะครับผม ก็อาจจะยังไม่ต้องเลือกก็ได้นะ โอเค ผมเลือกเป็นอะไรเดียวยังหาอยู่ อันนี้แล้วกัน อาจจะไม่ค่อยมาบ่อยนะ โอเค หลังวันนี้แหละ เรียบร้อยนะครับผม นี่ แล้วก็เราก็ชาร์จพลังงานได้2ครั้งนะครับผม โอ้โห อะไรบ้างก็ไม่รู้นะ โอเค ก็ไปเปิดพลังงานนะครับผม ใครทำถึง 1,000 แต้มก็ได้เลยนะครับผม ก็อยู่ที่ความอดทนนะ เล่นอยู่แล้วก็มาทำได้ครับ เพลินๆนะ อันนี้ก็กลุ่มมันก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายนะ ก็แชร์โค้ดกันไป มาร้านค้าพเนจรครับ ลองสุ่มเลย ว่า100เนี่ยมันจะออกซ้ายหรือขวาไหมนะครับผม อย่าออกบน ออกบนก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ นี่มีลูกแก้วให้2ลูกด้วยไงใช่ไหม ก็คุ้มที่จะเสี่ยงครับสำหรับ ID ใหม่ๆนะ เหมาะกับ ID ใหม่ๆ เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ID ที่ขาด3อันเนี่ยลองลุ้นได้100คูปองไม่แย่ ปึ๊บ เกลือล้วนนะครับ Say what นะครับผมถ้าได้ก่อน100คูปองแบบนี้ก็ถือว่าดวงดีนะครับผมแล้วได้แบบซ้ายขวาด้วยเลิศนะครับ อ่ะอันนี้ ID เพื่อนผมก็แอบดวงดีนะโอเคก็เก็บไว้ก่อนครับวันนี้หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor For รีวิวให้ดูแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสาร์อาทิตย์จะมีอะไรบ้างนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย